สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับมื้อนี้ลุงอ๊อดมาปล่อยปลานะครับ ปล่อยปลาปีใหม่นะครับ ปล่อยปลานะครับ ปลาตะเพียนสู่ธรรมชาติอ่ะลงไปแล้วปลาตะเพียนครับปลาตะเพียนโอ้ยไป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 ใหญ่ไปโตเด้อไปสูงไปใหญ่เด้อนี่ก็ตัวใหญ่ๆครับ ปล่อยไปแล้วครับ ปล่อยไปแล้ว ปล่อยไปแล้วนี่นี่นี่ปล่อยอีกปล่อยกับลูกสวยครับลูกสวยลูกสวยก็อยากมาปล่อยครับเบิ้งครับเบิ้งไปแล้วครับไปแล้ว ไปแล้วครับไปแล้วสู่ธรรมชาติ
ว่าที่สุด
สิบสามถุงครับจะจะโตไม่ถูกนะครับไปอีกแล้วครับปลาตะเพียนอันนี้รุ่นใหญ่หน่อยนะรุ่นใหญ่รุ่นใหญ่ไปค่ะไปโฟกัสไปที่ปลาด้วยอ่ะไปแล้วครับไปแล้วไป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 โหลดไปโหลดไปโหลดดูธรรมชาติเด้อปลาตรงนี้เอามาเอาไม่ต้องปิดไปดูไปดูฝั่งโน้นครับไปดูไปปล่อยไปปล่อยเราเราวันนี้เราเอามาสิบกว่าถุงครับเราจะปล่อยปีใหม่นะครับปล่อยปลานะครับเพื่อนๆปล่อยปลาครับปล่อยปลาน้องเราจะมีอยู่สามสี่หนองนะครับ <coughs> น้องข้างบนจะเป็นปลากดนะครับ ข้างล่างจะเป็นปลานิลตัวนี้จะเป็นปลาตะเพียนครับปลาตะเพียนเอาปล่อยปล่อยปล่อยไปแล้วครับไปแล้วไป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 ลูกสวยก็มาปล่อยปลาด้วยเอามาเร็ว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 ไปนะครับไปแล้วสู่ธรรมชาติทูน้องปล่อยไปปล่อยไปไปอีกแล้วไปอีกแล้วไปอีกแล้วไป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 แล้วครับปล่อยลงปล่อยลงไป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 โหลดไปโหลดไปโหลดอ่ะไปแล้วครับยังอีกครับรุ่นนี้รุ่นใหญ่ครับรุ่นนี้รุ่นใหญ่มาอีกแล้วครับสวยก็อยากปล่อยปลาด้วยครับน้องสวยดาด้านะครับดาด้าอ้าวไปแล้วไปแล้วไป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 ลงไปเลยเจ็บตัวสักนิดหน่อยมาอีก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 อ้าวสวยก็อยากปล่อยดาด้าก็อยากปล่อยอ่ะสวยสวยสวย ลงมาลงมา
ยังตามอยู่ตัวนะ
ไปแล้วครับไปแล้วไปอีกแล้วครับไปอีกแล้วไปแล้วน้องไปแล้วนะครับ ปล่อยไว้ครับ ครับ เจอกันคลิปหน้านะครับเด้อฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ